กูรูเตือนไม่เชื่อบอกแล้วช่วงชุลมุนให้ช้อนทองกับหุ้นเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นครับล่าสุดทางประธานเฟดของแอตแลนตานั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเฟดรอ confirm ข้อมูลอีกนิดเดียวก็สามารถเคาะลดดอกเบี้ยได้แล้วท่ามกลางความผันผวนของตลาดที่สงบลงแล้วนะครับทองคำใกล้ all time high ตลาดหุ้นพุ่งขึ้น 4 วันติด หรือจะหมดยุคที่เรามานั่งกลัวฟองสบู่กันแล้ว เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเรียนจบจากวิศวะจุฬาที่ผันตัวมาเป็นนักการเงินได้รับคุณวุฒิไอซาจากทางตลาดหลักทรัพย์ คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์ทิศทางของการปรับดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับที่ล่าสุดเนี่ยเรียกว่าเป็นไปในเชิงบวกนะครับทำเอาหุ้นแล้วก็ทองคำนั้นฟื้นตัวมาเรื่อยๆเลยนะครับโดยเฉพาะทองคำที่ล่าสุดเนี่ยก็ใกล้ทะลุ all time high ไปเต็มทีแล้ว หลังจากที่ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นต้องเรียกว่าเป็นช่วงฝุ่นตลบอย่างหนักของตลาดการลงทุนทั่วโลกเลยนะครับที่ดัชนีหุ้นประเทศต่างๆนั้นติดลบลงมาประมาณ 10% นะครับแต่กลายเป็นว่าทำไปทำมาเนี่ยในสัปดาห์นี้บรรดาสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆก็ดูจะฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ได้เปิดกราฟให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ก็อาจจะต้องยกเว้นประเทศไทยไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าในกรณีของเราเนี่ยก็มีปัญหาเฉพาะตัวจริงๆแต่อันนี้ถ้าพูดถึงภาพรวมตลาดโลกนะครับที่พอบรรยากาศต่างๆเนี่ยเริ่มพลิกกลับขึ้นมาดีนั้นมันก็เลยพอจะเริ่มแยกสาเหตุออกมาได้แล้วนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยข่าวไหนที่มันเป็นบวกหรือว่าเป็นลบต่อตลาดการลงทุนทั่วโลกกันแน่นะครับเพราะจุดที่ทำให้ตลาดหุ้นดูสดใสขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็ต้องเป็นตอนที่หลังจากรองผู้ว่าทาง BOJ หรือว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจริงๆทิศทางนโยบายดอกเบี้ยของทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาคงจะเข้มงวดหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปมากกว่านี้มากไม่ได้หรอกนะครับถ้าหากว่าตลาดการเงินหรือว่าโดยเฉพาะตลาดหุ้นนั้นไม่ได้มีเสถียรภาพแบบนี้ซึ่งมันเขาจะสื่อไกลๆนะครับว่าถึงแม้ว่าทาง BOJ จะเพิ่งปรับดอกเบี้ยไปแล้วแต่ว่าทิศทางโดยภาพรวมนั้นแบงก์ชาติญี่ปุ่นก็ยังอยู่ในโซนของการทำนโยบายผ่อนคลายต่อไปนะครับแล้วพอสินทรัพย์เสี่ยงเริ่มจะดีดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยถึงบางอ้อกันนะครับว่าไอ้ที่กังวลกันอีก2เรื่องใหญ่ๆเรื่องของโอกาสการเกิด recession ในสหรัฐอเมริกากับเรื่องไฟสงครามที่ดูจะรุนแรงขึ้นมากๆในช่วงนี้นั้นอาจจะไม่ได้ impact ต่อตลาดหุ้นขนาดนั้นนะครับหรือถ้ามัน impact จริงๆเนี่ยเผลอๆมันจะเป็นในแง่บวกด้วยซ้ำเพราะกลายเป็นว่าแรง drive หลักๆที่ทำให้หุ้นร่วงกันทั่วโลกขนาดนี้นั้น มันดูน่าจะมาจากเรื่องเดียวก็คือเรื่องของการโยกย้ายเงินใน position ของ carry trade เงินเยนนะครับที่มันเป็น impact ต่อเนื่องมาจากการปรับนโยบายของทางแบงก์ชาติญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่พอรองผู้ว่าของพวกเขาเนี่ยออกมาพูดแบบนี้เนี่ยทุกอย่างก็ดูจะผ่อนคลายลงนะครับ มันก็เลยทำให้พอตัวเลขต่างๆ ในสัปดาห์นี้นั้นทยอยออกมาโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่เมื่อวานเนี่ยก็มีตัวเลขแรกนำร่องออกมาก่อนนะครับก็คือในส่วนของ PPI ก็คือราคาในภาคของการผลิตนั้นออกมาต่ำกว่าคาดนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดนั้นถูกพูดถึงเป็น topic ใหญ่กันอีกครั้ง ว่ายังไงดูแล้วรอบนี้เนี่ยคงจะไม่น่าพลาดนะครับการประชุมในเดือนกันยายนนี้เนี่ยเฟดน่าจะได้เริ่มลดดอกเบี้ยเป็นแน่แท้ แต่มันก็มีจุดหนึ่งนะครับที่นักวิเคราะห์เนี่ยยังดูเอ๊ะเอ๊ะยังดูเฝ้าระวังกันอยู่ก็คือความคาดหวังของตลาดนั้นดูจะสูงพอสมควรนะครับก็คือเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยไม่พอนะครับตลาดคาดหวังว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเฟดจะต้องเริ่มลดที่ 0.5% เลย แต่เรื่องแค่นั้นจะหาได้เบรกตลาดหุ้นไม่นะครับเพราะมันมีเหตุผลเรื่องของโอกาสการเกิด recession ที่มา support อยู่นะครับตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าการที่เจอโรมพาเวลออกมาแสดงความกังวลต่อภาวะถดถอยอะไรแบบนี้นั้น จะทำให้เป็นความผันผวนความเสี่ยงที่มาเขย่าตลาดหุ้นนะครับแต่ที่ไหนได้ณปัจจุบันจากข่าวร้ายตอนนั้นได้เป็นข่าวดีเสียแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่าบรรดาแบงก์ดังต่างๆทั้งทาง JP Morgan ทาง Goldman Sachs ก็ออกมาปรับระดับการเกิดภาวะถดถอยขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะทาง Goldman Sachs ที่ล่าสุดนั้นตัวเลขของพวกเขาพุ่งไปถึง 41% แล้วนะครับแถมอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือมีการแพลมออกมาจากประธานเฟดของรัฐแอตแลนตานะครับว่าจากข้อมูลต่างๆที่เฟดมอนิเตอร์อยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยมันก็เหลือตัวเลขอีกไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับที่จะสามารถ confirm ได้ว่าตอนนี้เนี่ยเฟดสามารถลดดอกเบี้ยได้แล้ว ซึ่งถ้าเดาจากบริบทโดยรอบด้านแล้วเนี่ยไอ้ตัวเลขไม่กี่ตัวที่ว่านั้นก็คงจะเป็นตัวเลขของเงินเฟ้อนี่แหละครับเพราะว่าจากคำพูดของเจอโรมพาเวลเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเฟดพยายามจะ balance อยู่ 2 ฝั่งก็คือการควบคุมเงินเฟ้อกับการเฝ้าระวังไม่ให้เศรษฐกิจนั้นเกิดภาวะถดถอย ซึ่งสำหรับภาคเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนอกจากตัวเลขของทางแบงก์ดังที่ออกมาเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยในส่วนของภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูชะลอตัวอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเจาะไปยัง sector ไหนนะครับหรือว่าจะชี้วัดจากต่างประเทศก็ได้อย่างที่ยุโรปแล้วก็จีนได้ชะลอตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว มันก็ยากนะครับที่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ผูกโยงกับประเทศอื่นๆ ทั่วโลกแบบนี้นั้นจะสามารถหลีกเลี่ยงการชะลอตัวลงแบบนี้ได้หรือจะเป็นตัวเลขในภาคประชาชนเองที่ล่าสุดนั้นนี่บัตรเครดิตในสหรัฐอเมริกาก็พุ่งแตะ all time high ที่ระดับ 1.14 trillion ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูเป็นใจเป็นใจเหลือเกินนะครับให้เฟดนั้นสามารถลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามใช่ว่าทุกอย่างจะดูราบรื่นไปหมดนะครับ จุดหนึ่งเลยที่บรรดานักวิเคราะห์นั้นยังกังวลอยู่ก็คือเรื่องของภาวะสงครามด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่ ล่าสุดเนี่ยด้วยความคุกรุ่นต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มพาให้ราคาน้ำมันนั้นดีดตัวขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในถ้าใครจำกันได้นะครับคุณเจมี่ดิมอน CEO จากทาง JP Morgan เนี่ยมองว่าเรื่องนี้แหละที่มันน่าเป็นห่วงมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยแฝงที่สามารถผลักดันให้เงินเฟ้อนั้นดีดสูงขึ้นอีกครั้งทั่วโลกได้ ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะทำให้เฟดเนี่ยภาวะพะวงขนาดไหนในรอบนี้เพราะว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเฟดก็อาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในฝั่งของค่าใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐนั้นก็เรียกว่าสูงขึ้นมากๆนะครับคือถ้าไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะถ้าเป็นประเทศเล็กๆประเทศอื่นเนี่ยเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคงจะต้องใช้คำว่าถังแตกแบบที่ไม่รู้จะถังแตกยังไงแล้วนะครับเพราะล่าสุดนั้นทางรัฐบาลนั้นได้ก่อหนี้เพิ่มขึ้นถึง 662,000 ล้านดอลลาร์ใน 3 เดือนนะครับคือการขาดดุลเนี่ยหนักขึ้นทุกไตรมาสทุกไตรมาสเลยในช่วงนี้ ซึ่งสาเหตุที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละครับที่มันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำไมรัฐบาลถึงได้จ่ายดอกเบี้ยเยอะขึ้นมันก็มาจากการที่ดอกเบี้ยนโยบายของทางเฟดที่อยู่ในระดับสูงนี่แหละครับทำให้ถึงแม้ว่าตลอด1ปี2ปีที่ผ่านมานั้นคนจะบอกว่าโอ้โหขนาดเฟดขึ้นดอกเบี้ยขนาดนี้แล้วเศรษฐกิจสหรัฐยังไปต่อได้รัฐบาลยังจัดการอะไรได้นั้นแปลว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงมากๆยังคงแข็งแกร่งแต่นั่นแหละฮะไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนทุกอย่างก็มีขีดจำกัดนะครับเหมือนประโยคที่ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็กร่อนนะครับเอ๊ะเกี่ยวกันไหมนะแต่อันนั้นแหละครับไม่ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยเฟดคงจะไม่สามารถยื้อให้รัฐบาลต้องเจอภาวะแบบนี้ต่อไปได้นานนะครับเพราะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่สามารถขยับตัวอะไรได้มากแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆก็จะไม่ถูกแก้ไขนะครับและอย่างที่ทราบกันเลยว่าสหรัฐตอนนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับปัญหาไหนก็ดูสำคัญไปหมดจะต้องใช้งบมหาศาลเพราะฉะนั้นถ้าจู่ๆมาโดนให้รัดเข็มขัดแล้วเนี่ยยังไงซะสุดท้ายมันก็จะออกไปที่เสถียรภาพทางเศรษฐกิจเสถียรภาพของภาคการเงินเนี่ยจะต้องเสียไปแน่นอนซึ่งไอ้คำว่าเสถียรภาพทางการเงินเนี่ยมันก็เป็นงานโดยตรงของทางเฟดนี่แหละครับที่จะต้องดูแลก็คือจะสื่อว่าเฟดที่ดูมีอำนาจมากๆเนี่ยความจริงพวกเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างเคสในหลายๆประเทศที่เราได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าประเทศปั่นป่วนเนี่ยสุดท้ายแบงก์ชาติก็อยู่ไม่ได้นะครับถ้าสุดโต่งเลยอาจจะเป็นกรณีของตุรกีเองหรือว่าล่าสุดเนี่ยทิศทางของแบงก์ชาติญี่ปุ่นทาง BOJ เนี่ยก็ดูจะเข้าเขาเหมือนกันนะครับว่าใจจริงเนี่ยพวกเขาก็อยากจะใช้นโยบายเข้มงวดนั่นแหละก็ส่งสัญญาณมานานแล้วแล้วพอปรับขึ้นดอกเบี้ยพอมันเกิดความปั่นป่วนมาขนาดนี้สุดท้ายก็ต้องมาแสดงท่าทีเบรกความร้อนแรงลงซึ่งมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยตลาดการลงทุนดูจะมั่นใจขึ้นมาอีกครั้งนะครับโดยมีข้อมูลจากทาง Morgan Stanley นะครับที่เปิดเผยข้อมูลออกมาเลยว่าจากตัวชี้วัดที่พวกเขามอนิเตอร์อยู่นะครับ8จาก10ตัวชี้วัดเกี่ยวกับความเชื่อมั่นนักลงทุนนั้นได้ส่งสัญญาณเชิงบวกแล้วนั่นต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นั้นทาง Morgan Stanley นั้นก็เป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีนี่แหละครับที่ออกมาแนะนำนักลงทุนในช่วงที่ตลาดปั่นป่วนว่าควรจะใช้จังหวะนี้ช้อนหุ้นช้อนสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับเพราะว่า ในมุมมองของพวกเขานั้นถึงแม้ว่ามันจะมีความผันผวนอะไรเกิดขึ้นแต่หลังฝุ่นตลบแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดหุ้นน่าจะไปต่อได้ โดยล่าสุดเนี่ยคุณไมค์วิลสันที่เป็น analyst ของทาง Morgan Stanley ก็ออกมาตอกย้ำประเด็นนี้นะครับ แต่เขาก็แอบคอมเมนต์เตือนนิดนึงนะครับว่าการที่บอกว่ายังคง bullish หุ้นนั้น อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าการลงทุนในดัชนีในภาพรวมอย่างเช่น S&P 500 นั้นจะเป็นสิ่งที่น่าลงทุนที่สุดนะครับ เพราะเขาบอกว่าเหตุการณ์การปรับฐานแรงของตลาดหุ้นในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นเหมือนกันว่า ตอนนี้เนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆทั่วโลกก็ดูจะอ่อนไหวมากขึ้น คือโอเคแหละถึงแม้ว่าจะยังไปต่อได้ แต่ว่าอย่าแปลกใจนะครับ ถ้าหลังจากนี้นั้นจะได้เห็นการย่อในระดับ 10%อีก ฉะนั้นเขาจึงคิดว่าในแง่ของการลงทุนแล้วเนี่ยโอเค ตลาดหุ้นยังดูน่าสนใจอยู่ได้มองว่าอยากจะให้เน้นไปที่การลงทุนในกลุ่มหุ้นพื้นฐานมากกว่านะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ดูน่าจะได้ประโยชน์กว่าหุ้น tech จากการลดดอกเบี้ยของทางเฟดซึ่งก็ดูสอดคล้องกับบทวิเคราะห์จากทางซิตี้นะครับที่พวกเขาก็เตือนว่ามีโอกาสเหมือนกันที่กลุ่มหุ้น tech ใหญ่นั้นจะร่วงอย่างรุนแรงจะถูกเทขายหนักๆในช่วงเวลาหลังจากนี้ทำไปทำมาเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่ากลุ่มสินทรัพย์เดียวที่บรรดาแบงก์ดังต่างๆ จะเห็นพ้องต้องกันตอนนี้ว่าเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนดูจะมีแค่ทองคำแล้วก็กลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่น่าจะรับข่าวการอัดเงินรอบนี้ของทั้งจีนทั้งสหรัฐพร้อมกับความเสี่ยงของเรื่องสงครามที่แดงขึ้นมาแบบนี้นั้น แรงเข้าซื้อทองคำก็ดูจะมากขึ้นต่อเนื่องจริงๆนะครับดูเหมือนอะไรจะหยุดทองคำไม่อยู่แล้ว ก็ต้องมาจับตากันนะครับว่าก่อนสิ้นปีนี้จะได้เห็นเซอร์ไพรส์ที่ราคาทองคำจะขึ้นไปแตะระดับ 3,000 เหรียญจริงๆไหม มันกาวเกินไปหรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกัน คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลย ภายในก็มีresearch วิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper ให้อ่านกันนะครับ ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE @kimpropertylive ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.